ผมชื่อนายณัฐสิทธิ์ ม่วนจิมเลขที่สิบสองครับวันนี้ผมจะมา ต่อวงจรจุดระเบิดหดรวมครับเอ้ยแบบหน้าทองขาวครับ เวรกรรม ขั้นตอนแรกครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ มายังขั้ว B ของสวิตช์กุญแจ เมื่อบิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง on ไฟจะไหลออกมาทางขั้ว ไอ จี และเข้าที่ตัวต้านทานครับ และมาที่ คอยจุดระเบิด ภายในคอยจุดระเบิดจะมีขดลวดปฐมภูมิและทุติยภูมิครับ เมื่อมีกระแสไฟไหลผ่านทำให้ขดลวด เกิดการเหนี่ยวนำ ไฟจะไหลออกมาจาก คอยจุดระเบิด มายังจานจ่าย และผ่านหน้าทองขาวผ่านคอนเดนเซอร์และลงกาวครับ ต่อไปครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ มายังขั้ว B ของสวิตช์กุญแจเมื่อบิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง on ไฟจะไหลออกมา ที่ขั้ว เอส ที และเข้าที่ขั้วสามสิบของมอเตอร์สตาร์ทครับ พอลูกเบี้ยวจะแตะกับหน้าทองขาวทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ยังไงต่อ และ ขดลวด ปฐมภูมิเกิดการเหนี่ยวนำ ขดลวดทุติยภูมิ เกิดการยุบตัว ทำให้เกิด สนามแม่เหล็ก เกิดไฟกระแสตรงไหลออกมาทางหัวนกกระจอก และ เรียงระดับการจุดระเบิดดังนี้ครับ หนึ่งครับ สาม อุ้ย สี่ สองครับ